เอาเก็บขยะนะเก็บขยะนะบ่าวแจ๊บเห็นแล้วต้องเก็บเด้อบ่าวแจ๊บ เก็บเก็บใส่ถุงไว้เก็บใส่ถุงไว้
ทุกมือผมว่าทุกมือทำทุกมือเป็นใบเสร็จ
เอาเก็บใส่ถุงไว้เป็นขยะเด้ เอาเก็บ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  นี่มาเบิ่งฟังนี่บ่าวแจ๊บเดี๋ยวโอ้โหขนาดฝรั่งเพิ่นยังตะลึงเลยเด้
ตะลึงให้ผมอธิบายให้กันฟังโอ้สวย
สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่มองไปไกลๆทางผู้ชมเอ๋ยนะมุมนี้บ่าวแจ๊บเดี๋ยวถ่ายรูปให้บ่าวแจ๊บหันหน้ามา ดีใจนะโอ้โหนะ
เพราะว่าโอกาสแบบนี้มัน ชั่วชีวิตเฮาบ่มีนะบอกว่าว่าตามหลักความเป็นจริงเลยเป็นไปบ่ได้เนาะคือว่าเพิ่นไปไกลกว่าเฮาแห้งโพดอะนะไปไกลกว่าเฮาหลายอีหลีอะนะ
ฮู้อยู่ฮู้อยู่แล้วเฮ็ดจังได๋จังสิมีคือเพิ่น
แน่นอนแหละอันดับแรกเนาะทัศนคติของคนเลยกะ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในบ้านเพิ่นก่อนอันดับแรกนี่ คนต้องคิดดีก่อนไดมีความสามัคคีของคนในชาติก่อนได
ทางเดิน โอ้ โห สบายดีบ่แจ๊บ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับทุกคน
เดี๋ยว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 เจ้ามาเฮ็ดหยังมื้อนี้
มาหาถ่ายคลิปถ่ายยังให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งได้เห็นนี่แหละความสวยงามของประเทศไทยเนาะ
โอ้ยข่อยนึกว่าจะมาโหลดสะพานลอย
มื้อนี้ข่อยอยากเอาหลักฐานบางอย่างไปยืนยันกับคนบางคนพร้อมนะ
หลักฐานอีหยัง
เพราะว่าคนบางคนว่า ประเทศไทยบ่ทันมีรถไฟฟ้าบ่มีสะพานลอยอันสวยงามเอิ้นให้ไปเบิ่งตึกอันงะงดงามของอีกประเทศหนึ่งก็เลยอยากเอาให้เบิ่งว่าอันนี้ของแท้อยู่ตรงนี้ เขาบ่ได้เอิ้นหาไผเลยนะบ่าวแจ๊บก็เลย ตัดสินใจมาแล้วก็ย่างถ่ายมาแล้ววันนี้คลิปเนี่ยเอาไปให้เพิ่นเบิ่งอยู่
โอ้โหปานนั้นพุ่นบ่บ่าวแจ๊บ
ปานนั้น
เจ้าเบิ่งที่ไหนบ่าวแจ๊บสะพานลอยยังมีหลังคาพุ่นเด้
มีหลังคา
ว้า
คือสุดยอดแล้วบ่โว้ทางนั้นบ่โว้ไปเบิ่งหรือยัง
ยังว่าใส่บ่าวแจ๊บพาไปเบิ่งนี่แหละ
เบิ่งสุดยอดงามขนาดบ่แจ๊บย่างเบิ่งแล้วมื้อนี้
เบิ่งก่อนมีปุ่มอีหยังอะเนี่ย
โอ้ ปุ่มกดฉุกเฉินกดเฉพาะเมื่อเกิดเหตุเท่านั้น โอ้คือ save ความปลอดภัยแต่ถ้าว่ามีเหตุอะไรอะไรก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลย โอ้เพิ่นเห็นแบบนี้ผมเนาะนี่อันนี้บอกจะเพิ่นเห็นได้บ่โบ่เพิ่นเห็นเพิ่นได้เบิ่งเนาะนี่โอ้บ่โป้บ่โบ่ก็ช่างสังเกตเนาะ
นอกจากนี้มีหูมีตาอีกแล้วนี่
ไหน
นี่คือหูตาของตำรวจอีกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
นี่นะฮะ
สองอันเลย
นี่เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวนะครับตามคลิปนี้บาโบยังให้ พูดเลยเลยว่านะครับบ่ว่าจะเป็นคนบ้านบาโบมาเที่ยวหรือว่าคนยุโรปมาเที่ยวให้เห็นถึงความปลอดภัยนะฮะและก็เห็นถึงนะฮะสิ่งที่คนไทยเพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อนักท่องเที่ยวและก็เพื่อประชาชนของเพิ่นนำเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะเพราะฉะนั้นอุ่นใจแน่นอนเมื่อมาเที่ยวประเทศไทย บ่าวแจ๊บบ่าวแจ๊บ
หายไปว่า
โอ้คือแต่งตัวรอแถวมื้อนี้ คือแต่งตัวรอแถวมื้อนี้
ออกมาสถานที่สวยงามวันนี้ก็ให้มันเข้ากับสถานที่แน่
มื้อนี้ข่อยสิบ่ให้เจ้าเต้นเด้อ
เออบ่ต้องเต้นดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวคนเบิ่งเขาสิเบื่อ
บ่าวแจ๊บจะเบิ่งถนนนี่จักชั้นนะไม่ค่อยเบิ่งเนี่ย
ถนนนี่ หนึ่งสองสามมีสี่ชั้น มีสี่ชั้นแต่ มันสินับไว้ตรงที่เลนนี่แหละบ่โบมันจักเลนนะนี่มันครับ
จักเล่นล่ะจักเล่นล่ะ
เจ้าเบิ้งมันมันเละจักสินับได้มันมันลายกระเดียวกระดออันนั้นกับเอาไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้พูดนะหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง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  มันต้องนับเป็นเส้นๆเลยนับเป็นเลนบ่ไหวหรอกว่าโบมันลายโพดเนาะลายอลีล้อเนี่ย
เดี๋ยวบ่าวแจ๊บอย่าเฝ้านะอย่าเฝ้านะบ่าวแจ๊บมาเบิ่งนี่ซะก่อนบ่าวแจ๊บนำเสนอสิ่งนี้ให้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสิเป็นทั่วโลกและก็ต่างประเทศและก็บ้านเฮาเห็นนำแน่
ใส่ใส่ใส่บ่โบอันนี้บ่
นี่เบิ่งทีละเนี่ย
ความสะอาดความสวยงาม มันเป็นมาตรฐานของประเทศไทยไปได้บ่โบนี่ได
ว่าซั่นบ่
แท้มันทุกที่มันต้องมีความสะอาดความสวยงามเป็นมาตรฐานของมันไปเรียบร้อยเนาะ
บ่มันจะตั๋วบ่เดี๋ยวนี้
เจ้าสิตัวยังจะไปเบิ่งทั้งนั้นแห้งกระเต็กแห้งแบบนักหนาเลยแหละความสะอาดอะนอนได้เลย
นี
นอนได้เล่ย
มีว่ากระจกพุ่นเนี่ย
ฮะเพิ่นกั้นเพิ่นเฮ็ดความปลอดภัยพร้อมตัวนี้ความงามแล้วก็ปลอดภัย
สเตนเลสพร้อมได้บ่แจ๊บ
โอ้ยแน่นอนแหละ อันหนึ่งนี่ก็ เฮ็ดอันหนึ่งนี่ก็จะได้ยาวอันหนึ่งนี่ก็สร้างบ้านเฮาได้บ่ยับกับเพ้อ
โอ้ยบ่าวแจ๊บไว้เบิ่งนี่เบิ่งนี่มานี่มีแสงสว่างมีไฟฟ้าพร้อม
มูลค่า อ๋อ
โอ้โหมีหลังคาพร้อมเด้บ่าวแจ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มีบันไดขึ้นพร้อมเนี่ย
สเต็ปสเต็ป
นี่เมื่อผู้พิการทางสายตาขึ้นมาเพิ่นจะสัมผัสด้วยเท้าเพิ่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็ย่างไปเด้
มันก็จะพูดเนาะว่าขึ้นมาสเต็ปนี้แล้วเพิ่นไปเดี๋ยวนี้เนาะเพิ่นก็สิทำรู้
บ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บถามเนี่ยบ่าวแจ๊บเฮ็ดจังไดบ้านเมืองเฮาสิได้มีแบบนี้คือจังเพิ่น
อ่ามื้อแรงกับบ่โบ้เมื่อแล้วก็นอน แล้วก็ฝันก่อน
โอ้ยคือว่าจังซั่น
<laughs> เพราะว่าโอกาสแบบนี้มัน ชั่วชีวิตเฮาบ่มีนะบ่บ่เว้าตามหลักความเป็นจริงเลยเป็นไปบ่ได้เนาะคือว่าเพิ่นไปไกลกว่าเฮาแห้งโพดอะนะไปไกลกว่าเฮาหลายอีหลีหันนะ
ฮู้อยู่ฮู้อยู่แล้วเฮ็ดจังไดจังสิมีคือเพิ่น
แน่นอนแหละอันดับแรกเนาะทัศนคติของคนเลยกะ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในบ้านเพิ่นก่อนอันดับแรกนี่ คนต้องคิดดีกว่าใดมีความสามัคคีของคนในชาติก่อนใด คือประเทศไทยนี่เพิ่นมีอยู่แล้วเนาะเรื่องนี้แม่นบ่ล่ะความสามัคคีเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกันนี่เวลาเฮ็ดหยังจะว่าประสบความสำเร็จง่ายขึ้นบ่ เนาะและกับบ่ขี้โม้ขี้คุยต้องเฮ็ด ลงมือทำ อย่าใช้แต่ปากเนาะใช้แต่ปากว่าอวดอ้างแต่ว่าบ่เฮ็ดบ่ปฏิบัติบ่ลงมือทำคือบ้านเพิ่นเนี่ย ยาก
ห่วยบ่าวแจ๊บเว้าแบบนี้คือจังหาเรื่องนี่แหม
บ่แม่นมันคือความเป็นจริงไดบ่บ่เฮาเฮายกสิ่งที่เป็นจริงนะในบ้านเมืองเพิ่นเนี่ยเจ้าคิดเบิ่งดูสิ่งเหล่านี้คิดว่ามันง่ายบ่ในการสร้างในการเฮ็ดขึ้นมานี่บ่ได้ง่ายเลย ประเทศที่ใหญ่กว่าประเทศไทยอีกยังบ่เฮ็ดได้ส่ำนี้นะ
ว้ายเจ้าเว้าแบบนี้เจ้าเว้าประชดบ้านตัวเองหมดเรื่องใดความรู้สึกของเจ้าแสดงออกมาเบิ่งดูเนี่ย
ค่อยเว้าตามความเป็นจริงเนาะบางเทื่อคนเราเฮาเองในความสามัคคีนี่กับ เทียบกับประเทศไทยเลยบ่ค่อยมีได บ่ค่อยมีไดก็คือว่า มีอยู่แต่มันบ่หลายคือเพิ่นบ่เป็นปึกเป็นแผ่นนะนะบ่เป็นจิตหนึ่งใจเดียวกันเฮาเห็นสังเกตได้จากอ่าอุทกภัยครั้งที่ผ่านมาเนาะในขณะที่ประเทศไทยได้รับความช่วยเหลือทั่วหน้าทั่วตาเบิดแล้ว บ้านเฮายังแบบขาดขาดเขินๆคือว่า ภาคประชาชนเองก็คือกันนั่นแหละนะบ่แม่นว่าเว้าผู้ใดผู้หนึ่งนะเว้ารวมทั้งหมดทั้งตัวเฮาเองแล้วก็ ประชาชนนำกันนั่นแหละนะความสามัคคีจิตใต้สำนึกมันยังบ่สูงคือเพิ่นเนาะต้องยอมรับเนาะความเสียสละนี่ยังน้อยกว่ายังน้อยกว่าจริงๆนะบาโบก็สังเกตเห็นนะ
สังเกตเห็นได้บ่าวแจ๊บสังเกตเห็นบ่าวโบก็สังเกตเห็นเพราะว่าจังซี่ไหนบ่าวแจ๊บ มองแบบนี้คือจะเป็นการเปรียบเทียบเลยบ่าวแจ๊บ
บ่บ่เป็นการเฮาโยกเอาข้อดีที่เพิ่นมีแล้วเฮาต้องปฏิบัติตามเอาบทเรียนไปถอดถอนเอาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะไปใส่ กับบ้านเฮาเมืองเฮาให้เจริญคือเพิ่นไดบ่โบ
โอ้ยบ้านเฮานี่บ่มีเงินคือจังเพิ่นบ้านเฮาบ่ร่ำบ่รวยคือจังประเทศไทย
มันก็บ่บ่บ่ถึงกับว่าจะต้องให้รวยเท่านี้เลยเนาะแม่นบ่ล่ะ คือถ้าจิตใจสำนึกของคนดีการพัฒนาคนในชาติความคิดดี การกระทำดีเชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันก็มีทางออกนะการค้าขายมันยังทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสามัคคีกันเนาะ บ่สอบ่โกงเพิ่นเอิ้นว่า บ่ได้ว่าผู้ใดผู้หนึ่งนะหมายถึงส่วนรวมทุกคนนั่นแหละหานะ มันก็มีโอกาสมีกันแหละแต่ว่าที่อาจจะบ่เท่าเพิ่นเลยบ่ก็คงบ่บ่ขนาดนั้นแม่นบ่ล่ะแต่ได้สักส่วนหนึ่งก็โอเคนะเข้าใจว่านะ
บ่แม่นจังซี่ได้บ่แจ๊บเพิ่นเฮ็ดเพื่อหยังจะฮู้บ่เนี่ย
เฮ็ดหยัง
นี่เพิ่นจะมีกันกันฝนสาดอยู่เด้
บ่
เนี่ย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 บ้านเกตเนี่ย
การฝนศาสตร์ก็ถ้าเกิดว่าอยากประหยัดอยากแบบเคลื่อนยังมองแค่ว่า อยากบ่อยากลงทุนหลายคือประเทศไทยเนาะเอาสื่อไปนี่ก็ได้มันก็สิบ่งามเอาขึ้นไปนี่ก็ได้เนาะล่ะ
อ๋อ เฮ็ดแบบเรียบง่ายว่าซั่นเถาะเฮ็ดแบบประหยัดงบประมาณ
อ่า งบประมาณแต่เพิ่นบอกงบประมาณของอ่าพี่น้องประชาชนอยู่แล้วเพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้งามให้ประชาชนพึงพอใจพร้อมเด้เพิ่นเฮ็ดแม่นบ่ล่ะถึงได้เฮ็ดแบบนี้
อืมสมราคาเนาะ
สมราคาสมความสวยงาม
นี่บ่จับนี่บ่จับมีไฟฟ้าให้แสงสว่างพร้อมเลยบ่จับ
โอ้เห็นบ่ล่ะเห็นบ่เพิ่นก็ใส่ทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่างไว้เห็นบ่ล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นเฮ็ดมานี่คือว่ามองถึงระยะยาวพร้อมเนาะ
มาฟังนี่บ่จับมาฟังนี่ นี่มาเบิ่งฟังนี่บ่จับเดี๋ยวโอ้โหขนาดฝรั่งเพิ่นยังตะลึงเลยเด้
ตะลึงเห็นผมอธิบายให้กันฟังโอ้สวย
สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่มองไปไกลๆทางผู้ชมเอ๋ยนะมุมนี้บ่จับเดี๋ยวถ่ายรูปให้บ่จับหันหน้ามา ดีใจนะโอ้โหนะ โอ้โห ฝรั่งเพิ่นอาจจะมาเบิ่งแบบอย่างเด้บ่จับนี่นี่ขนาดฝรั่งเพิ่นยังมาเบิ่งเด้
มาเบิ่งแล้วมาเบิ่ง
เป็นหยังเฮาคือบ่มาเบิ่ง
คือเฮาบ่มาเบิ่งบ่พอบางคนบ่มาเบิ่งแล้วมีการ โบยเว้าในนั้นนั่นนี่อีกเนาะหั่นนะบ่ได้บ่ฮู้ซ้ำว่ามีจริงหั่นนะภาพความเป็นจริงนี่แล้วบ่โบ
นี่ ด้านบนนี่จะว่าหยังเนี่ย เป็นพัสดุโปร่งแสงเด้
อ๋อแนวเห็นท้องฟ้าเนาะนี่
นี่กันฝนเด้บ่จับ
โอ้ ตอนแรกบ่แจ๊กคิดว่าเป็นเป็นไอเป็นไอเป็นเป็นภาพเนาะบ่แม่นท้องฟ้าจริงๆเนาะนี่
บ้านไอเดียดี
ท้องฟ้าจริงๆนะทุกคน โอ้สำคัญที่อีกอันหนึ่งของประเทศไทยเนาะห้ามสูบบุหรี่เฮาจะเห็นหลายๆจุดเลยเนาะ
นี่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  no smoking
no smoking เนี่ยอ่าก็คือหลายจุดหลายแห่งเพิ่นสิเพิ่นสิให้ความสำคัญเรื่องนี้เนาะ
เอา อย่าพาบ่จับมื้อนี้ขอมาถามเจ้าก่อนในนามที่จะมามื้อนี้นะเอาเก็บขยะนะเก็บขยะนะบ่จับเห็นแล้วต้องเก็บเด้บ่จับเก็บเก็บใส่ถุงไว้เก็บใส่ถุงไว้
ทุกมือเพิ่นว่าทุกมือทางนี้ทุกมือเป็นใบเสร็จ
เอาเก็บใส่ถุงไว้เป็นขยะเด้เอาเก็บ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 มีคำถามอยากถามบ่จับหลายหลายเด้นะบ่จับเอ๋ยนะ
ถามมาบอก
ที่บ่จับมาถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่านำเสนอเรื่องราวประเทศไทยต้องการอีหยัง
ต้องการนำเสนอสิ่งสวยๆงามๆเนาะต้องการหยิบยกอันสวยงามมาให้คนได้เห็นได้รับรู้นำกันว่านี่นะประเทศไทยมันมีแบบนี้นะสวยงามอีหลีนะบ่ได้เว้าเอาซื่อๆนะบ่ได้นั่งในห้องเลยก็ว่าโอ้ประเทศไทยสวยงามนั่นนั่นนี่อยากให้ยืนยันด้วยรูปด้วยวิดีโอเลยนะให้ทุกคนได้เห็นจริงๆเนาะนะ
ว่าซั่นบ่
แมน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังนี่กันบ่แจ๊บพี่น้องเนาะคลิปนี้สร้างความแรงบันดาลใจนะบ่แม่นคลิปที่สร้างความแตกแยกเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นว่ายังไงหลายๆคนคิดไปไกลถึงขนาดนั้นเพราะว่าคลิปวิดีโอของพวกเขานี่สร้างสรรค์ผลงานนะครับสร้างสรรค์จินตนาการเนี่ยเพื่ออนาคตเนี่ยเฮาจะเป็นไปได้เฮาจะเห็นนะฮะในสิ่งที่บาวโบอยู่นี่ฮะแต่มื้อนี้เป็นวันหยุดของบาวโบเด้บ่แจ๊บ
แมนว่าจะคือกันวันหยุดคือกัน
วันหยุดเฮาเฮานอนอยู่บ้านซื่อก็ได้เด้
ได้แต่เขาจะออกมาในสถานที่งามแบบนี้เขานำเสนอเพื่อเป็นต้นแบบนะบาโบเพื่อเป็นต้นแบบเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ย่อมมีต้นแบบมันบอกความสวยความงามเลยว่าสิ่งสวยๆงามสิ่งดีๆงามแบบนี้นะเป็นต้นแบบเอาไปสามารถเอาไปปรับใช้ได้ในวันข้างหน้าในอนาคตเนาะนะ
ถูกต้องที่สุดถูกต้องที่สุดบ่าวต้นบ่าวโบบ่าวแจ๊บมีแนวคิดแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ด้านข้างนี่เป็นศิลปะแบบเหมือนลวดลายที่สวยงามพี่น้องบ่แม่นศิลปะเด้อนะฮะบอกว่าแนวคิดในการออกแบบนะเหมือนเป็นบ้านเกล็ดเด้อบ่าวแจ๊บเนี่ยกันลมกระแทกกันฝนสาดเด้อบ่าวแจ๊บนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะเพราะว่ามีหลายคนก็สงสัยบ่าวแจ๊บถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าบ่าวโบถ่ายคลิปวิดีโอนี่หวังแค่เพื่อจะเอายอดวิวหรือยอดไลค์เพียงอย่างเดียวบ่บ่าวแจ๊บ
โอ้มันบ่ได้ขนาดนั้นดอกบ่าวอ่าบ่าวโบบางเทื่อของบ่าวแจ๊บนี่นะยอดวิวนี่การเที่ยวการเสนอความงามนี่บ่ขึ้นเลยนะของบ่าวแจ๊บนี่สองร้อย สามร้อยแต่ดราม่านี่มาจังเอาว่าอีหลีแต่แบบนี้แต่ยังบ่าวแจ๊บยังมาต้องมาถ่ายเพราะบ่าวแจ๊บยอมหักบ่าวแจ๊บมักบ่าวแจ๊บเห็นแล้วอ่ะมันเจริญหูเจริญตาอีหลีเลยก็เนี่ยบ่าวแจ๊บว่าแหละมันสามารถไปเป็นแบบอย่างให้ได้เนาะถ้าบ้านเฮาอาจจะเป็นแรงบันดาลใจในแนวบ่าวโบว่าอ่ะแรงบันดาลใจเฮ็ดให้เฮาอยากได้คนที่บ้านเฮาอยากได้หรือว่าพออยากได้แล้วเฮาเฮ็ดหยังบัดนี้เป็นแรงบันดาลใจเฮากระตุ้นตัวเองแม่นบ่เฮ็ดหานำกันนี่แหละซอยกันนี่แหละแม่นบ่ล่ะศึกษาหำเพียรนี่แหละเพื่อจะได้มาสิ่งเหล่านี้เนาะนะในวันข้างหน้าอาจจะอาจจะบ่เป็นรุ่นเฮาอาจจะรุ่นต่อไปก็ได้แม่นบ่ปลูกจิตสำนึกไว้ก่อนนะบ่เจ็บคิดว่านี่ได้
เฮาบ่เริ่มแต่ต้นมื้อนี้เฮาจะเริ่มต้นมื้อใดเนาะ
แม่นมันต้องเริ่มต้นจากมื้อนี้แหละเริ่มต้นจากรุ่นเฮาแหละก็รุ่นรุ่นต่อๆไปแม่นบ่ล่ะมันจะสำเร็จอยู่ตรงใดบ่ฮู้แต่เฮาต้องเอาสิ่งดีๆนะไปเผยแผ่ให้ทุกคนได้เห็น
จังสีบ่แจ๊บขอนอกเรื่องจักหน่อยเด้ออย่าว่าบาวโบเด้อว่าอยู่บ่
อ่ะน้อง บ่ว่าบ่ว่าบ่มีหยังต้องว่า
เห็นบ่าวแจ๊บเว้านี่เนาะบ่าวโบน่ะเมื่อยนำเด้เดี๋ยวนี้
เมื่อยอะไรไว
คือจังคือจังเว้าแบบว่าแบบคือจังบ่าวแจ๊บเมื่อยเว้าแบบไวจังซี่คือจังฟ้าวไปไสเดี๋ยวนี้
มันจะมีความแบบ จริงจังเวลาเว้าเนาะจริงจังอ่ามันมีหลายคนทักว่าจะเป็นการการเว้าไวนี่คือมันเป็น บุคลิกที่แบบปรับยากคือกันเพราะว่าเฮาเฮาเคยใช้แต่ก็พยายามปรับอยู่นะ
เป็น character เนาะว่าซั่นเนาะไปย่างไปย่างไป
character อาจจะหลายคนอาจจะบ่มักปานใดบ่ <laughs> มันไวโพด
เอานี่นี่นี่เก็บไปนะเก็บไปนะนี่เก็บไปนะใส่ใส่โชว์มึงเลยนะเออฝากประชาสัมพันธ์ในยาถิ่มจังซี่เด้อ
แม่แม่ฝากว่าทุกคนเนาะพี่น้องเนาะคือการเฮามาเที่ยวในสถานที่เพิ่นสร้างให้เฮาแบบนี้แล้วสวยงามแบบนี้เฮามาเฮาก็ได้ เพิ่นหยังได้ความสุขนะเฮาเห็นความสวยงามบ่ถ้าเฮาทิ่มแบบนี้แล้วมันก็เป็นการเพิ่ม อ่าภาระให้กับทางกทมเพิ่นเนาะเนี่ยในการเก็บกวาดดูแลเนาะในคนให้กับคนไทยเพิ่นเนาะเพราะฉะนั้นเฮาต้องซอยกันนะผู้คน ต่อให้เฮาเป็นคนลาวก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าสถานที่สถานที่หนึ่งนี่เพิ่นสร้างมาบ่ได้เพื่อเพิ่นผู้เดียวเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องซอยกันดูแลหั้นนะ
เอาเก็บเก็บ
เฮาบ่ทำความสะอาดเฮาก็แค่อยากทิ่มแม่นบ่อย่าทิ่มเกะกะสะทรายเท่านั้นแหละ
อ๋อเน้นไว้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องฟังลาวเฮาถามมานะถ้าบ่เก็บ
ฝากไว้
ก็อย่าถิ่มเนาะ
แม่นแม่น
ก็อย่าถิ่มนะถ้าบ่ถ้าบ่เก็บซอยเพิ่นหรือว่าบ่อนุรักษ์ซอยเพิ่นก็อย่าถิ่มอย่าเอามาถิ่มมีแต่ว่าซอยกันเบิ่งนะนี่บ่แจ๊บสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจพลังงานสะอาดพลังงานโซลาร์เซลล์
อย่าทิ่มอย่าทิ่ม โอ้แสดงว่าไฟที่เพิ่นใช้นี่นะเพิ่นเอาพลังงานอันนี้บ่
มีส่วนหนึ่งได้มาจากนั้นในบ่แจ๊บ้
โอ เท่ากับว่าถ้าแต่ว่าแต่ประเทศไทยไฟดับนี่ยากอยู่เลยเนาะโอกาสไฟดับนี่บ่มีอยู่แล้วนะ
ก็ถือว่าถ้าเป็นระบบพลังงานที่ใช้แบตเตอรี่โดยตรงก็ถือว่าบ่สามารถที่จะใช้ไฟฟ้ารวมเป็นการใช้ไฟฟ้า off grid โดยตรงจากแบตเตอรี่แต่เป็น
อ๋อ
on grid นะต้องมีไฟสองอย่างมารวมกันนี่ว่าจะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟจากการไฟฟ้า
อ๋อ
ถ้าว่าไฟส่วนใดส่วนหนึ่งบ่มีก็ จะเฮ็ดงานบ่ได้เนาะ
อ่าอ่า
นี่จุดนี้เฮาถือว่าเฮาก็ย่างมาจนสิ้นสุดแล้วบ่าวแจ๊บ
โอ้ยาวเนาะโอ้เนาะ
เอ้าเดี๋ยวก่อนมื้อนี้มื้อนี้เด้อโอ้โหบ่าวแจ๊บต่างๆระดับเด้
เป็น step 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 แบบ เป็นคลื่นแบบงามเลยนะคือเห็ดเห็ดมานี่ไม่ได้แค่ใส่อย่างเดียวแต่ต้องมีความการออกแบบที่สวยงามพร้อมเนาะบ่โบ
มีเงินอย่างเดียว
บ่ได้ต้องฉลาดนำ
อ๋อขอยืมคอนเซ็ปต์บ่าวบ่าวต้นเด้อเอ้ามื้อนี้มาจุดนี้แล้วบ่าวโบกับบ่าวแจ๊บก็ได้มาเห็นบ่าวแจ๊บอยากถามแน่มื้อนี้จะมาเบิ่งหม่องนี้นะ อ่าหลักๆเอาสั้นๆเริ่มอยากมาเบิ่งเพื่อหยัง
คือบ่าวแจ๊บมีความตั้งใจตั้งแต่ตอนแรกที่บอกให้บ่าวโบแหละคือบ่าวแจ๊บเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่เป็นลุงมนุษย์ทำเพิ่นว่าโวยวายเอิ้นให้ไปเบิ่งความเจริญประเทศลาวนะนั่นนั่นนี่เหมือนกับในความรู้สึกของบ่าวแจ๊บคือขี้โม้อะเป็นความขี้โม้มันมันมีบ่ตึกมีแต่ว่าที่นี่มีหลายแห่งนะบ่าวแจ๊บก็อยากเอาภาพเหล่านี้ไปยืนยันบางอย่างเพิ่นว่ามีบ่ประเทศไทยมีบ่นี่นี่เลยบ่าวแจ๊บคิดว่าอยากให้ให้เพิ่นเบิ่งว่าอ่ะมีนะลุงอันนี้ของจริงของแท้บ่แม่นว่าเขาเว้าเอาได้นี่ว่าประเทศไทยเพิ่นอาจจะบ่ได้ป่าวประกาศเฮานี่จะป่าวประกาศให้เห็นแล้วกันเนาะ
อ๋อสิ่งที่อยากมามื้อนี้คืออยากป่าวประกาศให้ลุงได้เห็น
ได้เห็นให้ลุงได้เห็นเพราะว่าลุงพาคนลาวไปอายหลายเถื่อแล้วนะบอก
อ๋อ เอ้าหมอแจ๊บสิ่งที่ว่าอยากขอกะพยายามอย่าสร้างความแตกแยกเด้อ
แน่นอนแหละคือไอ้ที่บ่แจ๊บนำเสนอหลายสิ่งหลายอย่างบ่ได้ต้องการความแตกแยกนะพี่น้องเนาะก็คือแบบว่าเขาอยากนำเสนอในความเป็นจริงเนาะแล้วก็ เขาก็บ่อยากให้เว้าหยังที่เป็นเป็นการพาดพิงที่ให้ ทางพี่น้องคนไทยเนาะคือมันกระทบต่อจิตใจเพิ่นคือกันแหละเขาก็อยากป้องแน่หมายถึงว่าคนลาวเขาเองก็บ่บ่แจ๊บก็บ่อยากให้ต้องมาเว้าหยังที่แบบว่าเกินความเป็นจริงหั่นนะ เท่านั้นเอง
เข้าใจเข้าใจว่าบ่แจ๊บเข้าใจเอามาที่นี่ในเมื่อสิ่งที่เฮ็ดกสมดังใจปรารถนาแล้วมื้อนี้อยากถามอีกเทื่อนึง
ถามมาเลยบ่โบ
มามื้อนี้เนี่ยสิ่งที่ได้สิ่งที่เห็นนี่ได้อีหยังจากการที่มามื้อนี้ในฐานะที่เป็นคนลาว
แน่นอนแหละคืออันดับแรกเลยเขาเขาคิดถึงถึง อ่า สำนึกของคนไทยเลยนะและก็ความสามัคคีพร้อมพร้อมทั้งว่าความตั้งอกตั้งใจในการพัฒนาประเทศเพิ่นนะ บ่จะคิดว่าในสิ่งสิ่งที่เราเห็นนะพอเราไปจุดใดหม่องใดก็แล้วแต่เนาะจะมีการพัฒนาไปแบบเป็นบริเวณกว้างบ่แม่นว่าจุดใดจุดหนึ่งใดที่เรามาเห็นนี่บริเวณแค่จุดนี้เนาะหลายๆจุดหลายๆที่ก็มีความสวยงามแตกต่างกันออกไปเนาะซึ่งนั่นหมายความว่าทุกที่ทุกคนจะต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคมเนาะจึงเฮ็ดให้ประเทศเพิ่นมีความพัฒนาแบบนี้ได้นั่นคือบ่แจ๊บคิดว่านี่นะสิ่งที่บ่แจ๊บได้
อ๋อนี่คือสิ่งที่ได้เนาะ
แม่น
เอากะอีกหนึ่งแนวทางในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะรับชมเพื่ออ่าเป็นแนวทางในการพัฒนากันแล้วกันคลิปนี้มื้อนี้บ่าวบอกกับบ่าวแจ๊บก็ถือว่าได้มาเห็นกับหูกับตาได้มาสถานที่จริงจึงกล้าเว้ากล้าแสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าฝากไว้เป็นแนวทางกันแล้วกันท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอของบ่าวโบแล้วก็หรือว่าบ่าวแจ๊บสตอรี่ของชีวิตก็ไปให้กำลังใจบ่าวแจ๊บได้ทางช่องสตอรี่ของชีวิตเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้นะฮะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะฮะก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบกับบ่าวแจ๊บโดยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำบายดีบ่าวแจ๊บ
สบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนสวัสดี เอฟ ซี บาโบทุกคนเด้อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้บ่าวแจ๊บไป